ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
ปักษ์ใต้สะเทือน ประชาธิปัตย์คืนชีพ อภิสิทธิ์นั่งในใจหรือแค่ภาพลวงตา เจาะลึกสัญญาณอันตรายที่รัฐบาลต้องฟัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนไทยทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่เหนือสุดแดนสยาม หรือด้ามขวานทองของไทย กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศสบายๆยามว่าง กับผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอนคนเดิม ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาทาง Talk Podcast Thailand แห่งนี้ครับ พี่น้องครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสิ้นเดือนที่ใครหลายคนอาจจะกำลังวุ่นวายกับการปิดยอด หรือวางแผนชีวิตเดือนหน้า แต่สำหรับลุงเชา วันนี้มีเรื่องที่ทำให้หัวใจคนรักการเมืองต้องเต้นแรง เคยมีคนกล่าวไว้นะครับว่า ความรักก็เหมือนหนังสือเล่มเก่า อ่านกี่รอบตอนจบก็เหมือนเดิม แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า ในทางการเมืองบางทีหนังสือเล่มเก่าเล่มนั้น อาจจะมีตอนจบที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้ วันนี้ลุงจะพาพี่น้องล่องใต้ ไปฟังเสียงคลื่นลมที่กำลังเปลี่ยนทิศจากผลโพลล่าสุดของนิดาโพลที่เพิ่งออกมาสดสดร้อนๆ ตัวเลขที่ออกมามันไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือคำรามของสิงห์เฒ่าที่กำลังตื่น หรือมันเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของความผิดหวังในปัจจุบันกันแน่ เตรียมกาแฟแก้วโปรดของท่านให้พร้อม แล้วมานั่งคุยกับลุงเชาแบบช้าๆ ชัดๆ ลึกๆกันครับ ก่อนอื่น เราต้องมาดูกันที่ข้อเท็จจริงกันก่อน นิดาโพลเขาลงพื้นที่ไปถามพี่น้องชาวใต้ สิบสี่ จังหวัดกว่า สองพัน คน เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คำถามง่ายๆครับ วันนี้คุณอยากได้ใครเป็นนายก และคุณจะเลือกพรรคไหน ผลที่ออกมาทำเอาคอการเมืองหลายคนต้องขยี้ตา เพราะชื่อที่มาเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มที่มีรายชื่อระบุตัวตน คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรูปหล่อขวัญใจแม่ยกที่กวาดไปถึงร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหกห้า ทิ้งห่างอันดับสามอย่างเสี่ยหนู คุณอนุทินชาญวีรกูลจากภูมิใจไทยที่ได้ไป สิบห้าจุดสี่ศูนย์ และอันดับสี่คนรุ่นใหม่ คุณณัฐพงษ์จากพรรคประชาชนที่ร้อยละ สิบสองจุดแปดห้า แต่เดี๋ยวก่อนครับพี่น้อง ลุงอยากให้สังเกตตรงนี้ให้ดีๆ อันดับหนึ่งตัวจริงเสียงจริงที่ชนะคุณอภิสิทธิ์ คือกลุ่มที่ตอบว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ซึ่งสูงถึง สามสิบสอง จุดสองห้า ตัวเลขนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวลุงจะมาขยายความให้ฟังทีหลัง มาดูที่พรรคการเมืองบ้าง พรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผม หรือประชาธิปัตย์ กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ภาคใต้ได้ที่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ เฉือนชนะกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจที่มีร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่ห้า ไปแบบหายใจรดต้นคอ ส่วนพรรคส้มพรรคประชาชน มาเป็นที่สามร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า และภูมิใจไทยตามมาห่างๆที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกห้า ที่น่าตกใจคือพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างเพื่อไทย หล่นไปอยู่อันดับหกได้เพียงร้อยละ สองจุดสี่ห้า พี่น้องครับ ตัวเลข สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาล มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่รุนแรงมากในความรู้สึกของคนใต้ เอาล่ะครับ ได้เวลามาแกะรหัสกันแล้ว ทำไมลมใต้ถึงพัดหวน ทำไมคนใต้ถึงเริ่มมองกลับไปที่ประชาธิปัตย์และอภิสิทธิ์ ลุงมองเห็นสามปัจจัยหลักที่อยากชวนพี่น้องคิดตามครับ ปัจจัยแรกลุงขอเรียกว่า ความโหยหาในอัตลักษณ์ พี่น้องต้องเข้าใจคนใต้บ้านลุงอย่างหนึ่งนะครับ คนใต้เราเป็นคนรักพวก รักอุดมการณ์และใจนักเลง พรรคประชาธิปัตย์อยู่คู่กับคนใต้มานาน จนเหมือนกับญาติสนิท แม้จะมีช่วงที่งอนกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ปั่นใจไปให้ลุงตู่บ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป สถานการณ์การเมืองปัจจุบันมันดูไร้ทิศทาง ผสมพันธุ์ข้ามขั้วกันจนงงไปหมด คนใต้ที่ยึดถือความชัดเจน จึงเริ่มมองหาหลักยึดเดิมที่คุ้นเคย คุณอภิสิทธิ์ คือตัวแทนของภาพลักษณ์นักการเมืองน้ำดี มีหลักการพูดจาฉะฉาน ซึ่งเป็นสเปคที่คนใต้ชื่นชอบ การหวนกลับมาครั้งนี้จึงเหมือนการกลับมาหา comfort zone ทางการเมืองครับ ปัจจัยที่สอง ลุงขอเรียกว่า ความล้มเหลวในการเจาะยางจากคู่แข่ง เราเห็นพรรคภูมิใจไทย พยายามเจาะฐานเสียงภาคใต้หนักมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เน้นเรื่องการลงมือทำ เรื่องทานหนน เรื่องสาธารณสุข แต่ผลโพลที่ออกมา คุณอนุทินได้ที่สามและพรรคได้ที่สี่ มันบอกเราว่าผลงานแลกศรัทธาไม่ได้ทั้งหมด คนใต้อาจจะมองว่าการพัฒนาเป็นหน้าที่ที่คุณต้องทำอยู่แล้ว แต่เรื่องอุดมการณ์และความไว้วางใจมันซื้อไม่ได้ด้วยงบประมาณ ภูมิใจไทยอาจจะได้คะแนนเสียงจัดตั้ง แต่ยังชนะใจรากหญ้าได้ไม่หมด ส่วนพรรคส้มพรรคประชาชน แม้จะได้ใจคนรุ่นใหม่ในหัวเมืองใหญ่ แต่ในระดับโครงสร้างสังคมภาคใต้ที่ยังมีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูง การเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินไป อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสำหรับคนส่วนใหญ่ในเวลานี้ ปัจจัยที่สามและเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องปากท้อง พี่น้องครับ ลุงพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม ราคายางพารา ราคาปาล์มน้ำมัน พืชผลทางการเกษตร และการประมงคือเส้นเลือดใหญ่ของภาคใต้ ตัวเลขความนิยมของพรรคเพื่อไทยที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ มันคือใบเสร็จที่ยืนยันว่านโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้สอบตกในสายตาคนใต้ ลองนึกภาพตามลุงนะครับ ชาวสวนตื่นมากรีดยางตอนตีสอง ขายน้ำยางได้เงินไม่พอค่าแกงข้าวแกง ชาวประมงจะออกเรือก็น้ำมันแพงกฎระเบียบยุ่งยาก เมื่อท้องมันหิว ความเชื่อมั่นในรัฐบาลมันก็หาย แล้วเขาจะหันหน้าไปพึ่งใคร เขาก็ต้องหันกลับไปหาคนที่เขาคิดว่าจะเข้าใจปัญหาของเขามากที่สุด แม้ว่าคนคนนั้นอาจจะยังไม่ได้มีอำนาจในตอนนี้ก็ตาม และที่สำคัญ อย่าลืมพลังเงียบอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เลือกใคร คนกลุ่มนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจการเมืองนะครับ แต่เขาคือคนที่เจ็บแล้วจำ เขาอาจจะกำลังรอคอยตัวเลือกใหม่ที่ดีกว่า หรือรอคอยให้ใครสักคนพิสูจน์ฝีมือให้เห็นจริงๆ พลังเงียบกลุ่มนี้แหละครับ คือตัวแปรที่จะชี้ชะตาการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแท้จริง ใครประมาทเสียงเงียบๆนี้ เตรียมตัวน้ำตาตกในได้เลย สรุปนะครับพี่น้อง โพลนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของประชาธิปัตย์ แต่เป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงไปยังรัฐบาลและพรรคการเมืองทุกพรรคว่าคนใต้เขาไม่ได้หลับหูหลับตาเชียร์ใคร เขามีบทเรียน เขาเจ็บเป็น และเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนใจได้เสมอ ถ้าคุณไม่จริงใจกับเขาสำหรับคุณอภิสิทธิ์และประชาธิปัตย์นี่คือโอกาสทองที่ลมใต้พัดหวนมาให้ แต่ลมนี้จะพัดนานแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะคว้าโอกาสนี้มาสร้างประโยชน์ให้ประชาชนได้จริง หรือจะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนสายลมแล้ง จะสวมเสื้อสีใดไม่สำคัญ หากลืมวันสัญญาประชาหนี คนด้ามขวานรักจริงและภักดี แต่หากมีเพียงคำหวานตาลเคลือบยา ลมพัดหวนทวงถามความยุติธรรม อย่าเห็นทำเป็นนิ่ง ยิ่งกังขา เสียงเงียบงัน วันนี้ที่ระอา คือศรัทธาที่โรวันพิพากษาคุณ เจ็บไหมครับ แต่ความจริงมักจะเจ็บปวด เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตครับพี่น้อง เรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะช่วยให้พี่น้องเห็นภาพการเมืองไทยในมุมมองที่กว้างขึ้น และลึกซึ้งขึ้นนะครับ เวลาของลุงเชาในวันนี้หมดลงแล้ว แต่เรื่องราวบ้านเมืองเรายังมีให้ติดตามกันอีกเยอะ พี่น้องฟังแล้วคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยกับโพลนี้ไหม หรือในใจพี่น้องมีนายกคนอื่นที่อยากเชียร์ คอมเมนต์มาคุยกับลุงเชาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ลุงอ่านของทุกคนแน่นอน เสียงจากคนคอน เพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนกับลุงเชานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย